สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับขนมวุ้นนะคะ เราเปิดคลิปวันนี้ก็คือกลางทุ่งหญ้า <laughs> กลางทุ่งหญ้าเลยนี่หนูมีรองเท้าแล้ว รองเท้าสามารถลุยได้เต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะว่าจะพาไปดูฝั่งฝั่งตะเวนตกนะ ลุยหนามไปเบิ่งฝั่งฝนขันฝนมาตกเด้อ แต่มื้อนี้นะฝนตก ช่วงนี้ฝนตกตอนเช้านะคะ ทุกคน ตอนเช้าเช้าจะตกรอบหนึ่ง และตอนบ่ายๆก็จะดีหน่อย ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เดี๋ยวพามาดูไอ้นี่ใหม่ของคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
อุ้ย
คนทำโปรเจกต์นะคะ
กบ กบ
อันนี้แม่จะเอาไว้ปลูก อะไร
ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง
ไม่รู้ว่าปลูกอะไรมากมันเยอะ
อยากได้มะพร้าวมาปลูกฟังคุณเนาะ
เออ
สักสักสิบต้นนะ <laughs> เยอะไปปะเยอะไป สักห้าต้นก็พอปะ
ทำไมไม่เอาอะไรผักอ่าไม่ผักอะไร
เอ้าที่ปลูกต้นนี้บ่
หวานด้วยเหรอเนาะ
นี่นะคะทุกคน นี่
ที่เรามันน้อยเราก็ทำน้อยๆนีู่
น่น ยาวไปถึงนู่นเลย
เอาแบบ
มาถ่ายให้เห็นชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เพิ่นเอาดินอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาดินลงจากต้นที่ห้าปลูกอยู่ข้างบน เอามาใส่ข้างล่าง อืมเฮ็ดเป็นแบบขันๆลงมาจั่งซี้เพราะว่าสิเอาพวกเมล็ดผักมาปลูกเพิ่มนะคะ เพราะว่าใกล้เข้าแบบว่าใกล้เข้าช่วงฤดูหนาวแล้วนั่นแหละ ก็เลยแบบจะปลูกลงนะแหม่ <laughs> เฮ็ดยาวเฮ็ดยาวไปจนสุดพังผลเลยนะ <laughs> พ่อกายเพิ่นนั่งถ่ายอยู่เถียงเนาะ ระหว่างนั้นก็จะปลูกพืชผสมผสานกันนะคะ ทุกคนเนาะ ปลูกผสมผสานตรงนี้นี่ ข้างบนฝั่งสุดๆฝั่งนู้น แต่ก่อนเราก็จะปลูกเป็นต้นไผ่นะคะ ไผ่สร้างหมุนปลูกมานานแล้ว แต่ว่าต้นก็โตขึ้นพอสมควรแล้วเด้นี่ เพราะว่าเอาหญ้าออกแล้วนะคะ แต่ก่อนตรงนี้ก็คือเต็มไปด้วยหญ้าเนาะ ใครที่มาทานคลิปที่สมัยแต่ก่อนขนมวุ้นคุณแม่ปลูกถั่วนะคะ ทุกคนตรงนู้นเนาะ ถัดไปตรงบริเวณนู้นก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วแล้วก็แตง แล้วก็ขนมวุ้นก็จะปลูกตัวมันหวาน อืม มันหวาน มันแก้วนะพี่น้อง <laughs> เอ้ย เขาเอิ่นมันแก้วปะเขาเอิ่นมันหวาน มันหวานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอาออก ไม่ได้ทำต่อช่วงที่ขนมวุ้นจะไปทำงานที่กรุงเทพเนาะ ก็เลยเอาออก แล้วก็ไปไปมาๆแบบว่า แม่เพิ่นกะเอาหญ้าออกแล้วก็ขุดดินเพิ่มนะพี่น้อง ขุดดิน คือจังโตแต่หม่องพุ่นที่เอาให้เบิ่งนั่นแหละ เพิ่นก็สะๆดินออก แต่ก่อนมันก็จะเป็นโนนๆขึ้นเป็นกระแทแบบสูงกว่านี้ อันนี้ก็ย้ายๆดินให้มันแบบ ให้มันมีพื้นที่มากขึ้น ก็เอาพวกผักเอาพวกอิหยังมาปลูกใส่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพริก ตะไคร้นะคะ ทุกคน ข่าเอย โหระพา อืม เม็ดแมง แมงลัก อืม แล้วก็มีพวกที่เอามาเพิ่มก็จะเป็นต้นมอนเนาะ ตรงนั้นก็จะมีถั่วแซมๆนะคะทุกคน <laughs> มีถั่วแซมๆด้วย เมื่อกี้ขนมวุ้นมัวแต่ใส่ถุงมือภาพอาจจะมองขึ้นฟ้าหน่อยหรือเปล่า นี่ปลูกยาวมาเลยนะคะ ต้นหม่อน แล้วก็มีสับปะรดปลูกแซมๆ ก็ดูถั่วเรา อืม ต่อไปไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อถั่วกินแล้วเด้ ปลูกถั่วกินเอง วันนี้แม่ก็ไปเอาเมล็ดผักมาเพิ่มด้วยค่ะ ต้นหม่อน ต้นหม่อนปลูกเสริมไปด้านนู้นอีกเยอะมากๆ แล้วระหว่างนั้นก็จะมีพริกแซม มีสับปะรดแซมๆกันไปนะคะ ตามนี้เลย ตอนนี้แม่ไปเอาเมล็ดผักมาแล้วอยู่นู่น โฟกัสก็ตามมาด้วย อยู่ตรงนู้น ไกลๆตรงนู้นเลย ต้นไผ่ตรงบริเวณที่เป็นต้นกล้วยสองต้นทุกคนเห็นตรงนู้นไหม อันนั้นคือไผ่มันไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยได้เป็นกล้วย สับปะรดยาวเลยนะเนี่ย สับปะรดยาวๆเลย ต้นพริกเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ อันนี้ขุดมาถึงแค่ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเพิ่นก็จะเกี่ยวหญ้าเนาะ เกี่ยวหญ้าหม่องนี้ แล้วก็จะเฮ็ดกันแห่เป็นขันๆนี่ปลูกไป ปลูกของเพิ่มใส่นะพี่น้อง ใส่แบบให้มันขุ่มๆไหมนะคะ ด้านบน ด้านบนส่วนมากก็จะเป็นพริกเนาะ เป็นพริก เป็นข่า เป็นตะไคร้ที่เราแบบใช้กันบ่อยๆ สับปะรด อันนี้ก็เป็นแปลงผักนะคะ แปลงผักน้อยๆ <laughs> ยาวไปถึงด้านนู้นก็จะมีด้วย เพราะว่าขนมวุ้นกลับมาอยู่บ้านใช่ไหม ก็มีคนช่วยดูโฟกัสให้มากขึ้น แม่ก็เลยมีเวลามาปลูกผักปลูกดอกไม้ของเขาเพิ่มนะคะทุกคน แต่ก่อนนี้ตอนที่ขนมวุ้นอยู่กรุงเทพก็คือ ไม่ได้ปลูกเลย ใช่ ทุกอย่างไม่ได้ปลูกทุกอย่างทิ้งไว้หมดเลย เพราะว่ารับหน้าที่แบบเยอะเด้ เยอะ ปลูกกล้วยเต็มเลยฝั่งนู้น พื้นที่สะอาดตาสบายตา หนูอยากได้มือเสือ เอามานี่ก็ว่ายังไม่ได้ซื้อสักที เพราะว่าซื้ออย่างมันต้องแบบทยอยซื้อนะพี่น้อง ก็ซื้อโต๊ะเก้าอี้มาเอาไว้ถ่ายคลิปให้กับเขาเนาะ แต่ว่าก็ยังค่าฝนอยู่พี่น้อง ค่าฝน นี่นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่สร้างหมุนก็คือใหญ่เด้ ใหญ่มากเลย มีผีเสื้อน้อยด้วย <laughs> น่ารักดี ระหว่างนั้นก็มีเอาต้นอื่นมาปลูกนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือต้นน้อยหน่า ใช่เดี๋ยวน้อยหน่า น้อยหน่า แล้วก็มีมะพร้าว มีมะพร้าวมาด้วย <laughs> อยู่ระหว่างตรงนู้น ก็จะปลูกแซมๆไปเนาะ เพราะว่าการเกษตรแต่ละเราทำนะมันต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้อีกสองสามวันแล้วจะได้ผลผลิตอีกเดือนจะได้ผลผลิตเนาะ บางอย่างก็ต้องรอแบบเป็นปีสองสามปีกว่าจะได้นะคะ ทุกคนก็จะทำไว้แบบนี้นะคะ ทำวันละนิดวันละหน่อย แล้วก็รอผลผลิตกันต่อไป <laughs> ฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นเริ่มเริ่มไอ้นี่กันแล้ว เริ่มไอ้นี่กันแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะขยับขยายเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้นยางเราอีกไม่กี่ปีก็ต้องเริ่มโละออกเนาะ เพราะว่ากะกรีดมาหลายปีแล้วพี่น้อง อืม ย่างปลูกตั้งแต่ช่วงขนมบุญอยู่อนุบาลสองเนาะ แล้วก็มาได้เริ่มกินนี่ประมาณช่วงขึ้นปวสหนึ่งของขนมบุญ ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายปีเติบแล้วพี่น้อง น่าจะไม่เกินห้าหกปีนี้นะคะ ต้นยางของเรา ถ้าเราเอาออกเราก็จะทำเป็นโคกหนองนาแบบเต็มรูปแบบมาจากพี่น้อง เดี๋ยวพอหน้าแล้งแม่เพิ่นบอกว่าจะเอาดินมาลง แล้วก็จะเอาไว้ปลูกที่ แล้วก็เอาไว้แบบทำกระทงกระท่อมทำแบบครัว ครัวนอก ครัวบ้านนา ครัวไทยเปิดข้างนอก อะไรอย่างนี้ <laughs> ต้นไผ่ ต้นไผ่ ถ้าได้แบบไอ้นี้เนาะ เอามาปลูก ข้อมันแบบ มันจะไอ้นี่กว่าได้ไหมเนาะ จะเป็นเรียวๆ เขาบอกว่าเหมาะกับการเอาไว้ทำ ทำพวกสิ่งของ ทำบ้าน ทำอะไรอย่างเงี้ย โฟกัส อย่าไปทำมันค่ะ มันจะล้มนั่นน่ะ หน่อมันได้นี่ หน่อเพิ่น อ่อน แบบเนี้ย โฟกัส นั่น นั่น มันติดปากเอามือน่ะ เจ็บบ่ละมดก็มีเต็มอยู่ก็อย่าไปโยกมันติล่ะ บ่โยก บ่โยก ย่างไปกลับเลย เป็นไดเจ็บบ่ เจ็บบ่ ไปโยกต้นไผ่เพิ่นว่า <laughs> ไปไป อืม ไปไป เบิ่งโพนหม้องนี้พี่น้อง ตอนแรกโพนหม้องนี้มันสิมีต้น ต้นเขาเอิ้นว่าอิหยังบักงิ้วอะนะ โพนเนี่ยปลูกของบ่ค่อยเป็นบ่ค่อยขึ้นปานใด ขนาดหญ้าพวกนี้ที่ว่าปลูกง่ายแล้วก็ยังแบบรอดยาก อืม ลงพี่ล่ะข้างเทิงแบบมันอันนี้เบิดมันเหลืองเบิดแล้วแหม พอดินอยู่โพนนี่เอาไปปลูกของอยู่ข้างล่างแฮ่งแต่บ่เป็นคัก เพราะว่าเราแบบว่าเคยปลูกอย่างอื่นลงหม้องหั้นนะ ต้นมะนาว บักกูด ต้นไผ่ แต่กี้ขนมวุ้นก็ปลูก อ่า ปลูกมัน มันหวานอยู่หม้องนี้ก่อนที่จะไปปลูกหม้องหั้นเนาะ มันเป็นยากแรงพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นสับปะรดหรือว่าของอย่างอื่นก็คือแทบจะบ่เป็นเลยเนาะ มองนี้แหละ มองนี่ล่ะก็ยังพอแบบมันก็ยังมีพอให้เห็นอยู่แต่มันบ่เป็น มันเกิดยากมันขึ้นยากนะ นี่ค่ะ อืมเห็นบ่นั่นต้น ต้นมะนาว ต้นบักนาวอยู่นั่นต้นหนึ่งแล้วก็มีอยู่หันต้นหนึ่ง ปลูกมาโดนแล้วเบิ่งติล่ะพี่น้องมันยังแบบเหลืองๆที่จริงมีบักม่วงมีอิหยังอย่างอื่นหม้องนี้เต็มหลาย แม่เคยปลูกพริกปลูกบักเขือปลูกอิหยังหลายแต่ว่าก็บ่ค่อยรอด ดินโพนนี่มันบ่เป็นเป็นดินเหลือง
แม่พูดออก
อืม อะไรคะ
มันมีทองหรือเปล่า
มันไม่มีท้องไม่เอาขุดค่ะวางเสียมลงไปดูยายปลูกผักเร็วไป ไปดูยายปลูกผักกัน แม่เพิ่นว่าเอามาปลูก ปลูกเล่นๆเพิ่นว่าปลูกขำๆได้กินเด้อนี่ นี่ อืม บรรยากาศบ้านนานะคะปลูกพืชปลูกผัก อุดมสมบูรณ์หลาย
เอาเอาเอานี่ก็เป็นไก่อีกเลยเด้อนี่
<laughs> บ่มีไก่เคียก็มีคนเคีย
ไก่มันก็มาเขี่ยนี่เห็นบ่นี่ มาเป็นสีอง
โอ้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  โฟกัสขึ้นมานี่เร็ว ให้ยายปลูกผักเร็ว
เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ
มา
มีสิบสี่เม็ด
เหยียบเหยียบอันใดวะ
ขึ้นมาเร็ว <laughs> คิมปลูกแตง คนปลูกแตง
แม่ให้หนูเห็นเองนะ
บ่ต้องบ่ต้องลงมาบ่ต้องลงมา
มันสิเปื้อนล่ะเอ้ย
บ่ต้องลงมาเลย
โฟกัสนี่ต้องหาเกิบบูทแบบยาวมาให้ใส่
แม่ให้หนูเห็นเองได้บ่แม่
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
<laughs> ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเด้อใส่เฮ็ดโอเคบ่
โอเค
อืมโอเคย่างไปดีๆสิไปเบิ่งยายก็ย่างดีๆ โว้วสีส้มแท้
สตรอเบอรี่แท้ แม่สิ ไปตามแม่กับผู้ใหญ่หน่อยนะไปใหญ่ไหม หมดแล้วเหรอ
<laughs> ปลูกผักกันค่ะทุกคน
หมดแล้ว
แล้ว แผนกขุดหลุม ขุดหลุม
มันหมดแล้ว
ขุดหลุมหลบภัย
เดี๋ยวพ่อตัดหญ้า เดี๋ยวพ่อเอาผักบุ้งมาหวานด้วย
ตรงนู้นเหรอ
ผักบุ้งเหลือเย
อ๋อ
เล่นน้ำอีกแล้วลูกก้อยเล่นน้ำเท่ๆ
จะสุดแล้วค่ะ
เอาผมผมดีๆ
ใกล้สุดแล้ว
อู้ว่าสิปลูกบ่หลายว่าสิปลูกนิดเดียว
ปลูกอีหยังแม่
ถุงหนึ่งว่าจะสิบ่ได้หลายเว้ย
หลายเด้ ถุงหนึ่งนะ
มันจะสุดกันแท้แม่แล้วเดี๋ยวนี้มันสิบ่เบิดมันสิบ่ได้ปลูกหลายอย่าง
กบหน่อยโฟกัสกบหน่อย
หาบักทั่วมาแบบ บักทั่วแบบ
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
บ่มีขายเว้ย
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
อู้อันนี้ห้าเม็ด
โอ้นี่ไงเอ้ย เอ้ย
หมดแล้วอ่ะเหลือเม็ดหนึ่งแล้วเหลือไว้อย่างวันนี้เม็ดหนึ่งตั้งใจเลย
เอ้ย
ขอบคุณ
สองเม็ด
เอ้ย
อ่ะจิ้มดูสิอันหนึ่งสิ จิ้มมาอันหนึ่งสองเม็ดนี่ออกไหม
เฮ้ย
อู้จับทำไมกบเนี่ย
จะให้โฟกัส จิ้มไว้
จิ้มมันก็ลบไปแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วปักไว้
เอามาให้หนูหน่อย
ไปใส่ฝุ่นค่ะ ตอนนี้เราจะไปเอาปุ๋ยเพิ่มนะคะทุกคน ปุ๋ยบ่พอ ต้นเทียน มันแข็งแล้ว นี่ค่ะ บัวบัว เจ้าของที่จะไปฝั่งไหนอ่ะ ไม่ได้เข้าฝั่งนี้บ่
แล้วก็หนักมากนะ
แดง เดี๋ยวไปที่ มันยับไป
อะไร
ยับคู่ไป
โอ้โหไม่หนักมากเลย มันเปียก
<laughs> มีคนไม่ให้เล่นด้วย คือของเก่งแท้
ใครไม่ให้เล่นนะ เออ
<laughs> ป้าบุญกับคุณยายไม่ให้เล่นด้วยค่ะโฟกัสว่า ได้ได้
ผูกไปได้บอมาเอาไม่ขั้นมาฮะ
แมง ข้าม โฟกัสไม่เล่นแมงข้ามบ่ ไม่เล่นนะเย้เฮ็ดเย้เฮ็ด เย้เฮ็ด <laughs> โฟกัสกลัวตอนเป็นเด็กขนมวุ้นก็เคยกลัวค่ะ <laughs> แล้วก็จะไปทำงานต่อกันนะคะ ทุกคนเราต้องใส่ปุ๋ยมันไม่เสร็จเลย เราจะไปต่อ โอ้ย เกือบ โฟกัสอย่าไปตี พังหมดแล้ว โอ้โห หนักกว่าคนถืออีกครับ
เป็นจังไดนี่เหรอ เลยวะ นี่ไว้บัดนี้เสียบผักหวานไว้ที่นี่
แม่นเล็กเขตแดนครับพ่อ
โอ้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเสียบผักหวานไว้เนี่ยไม่อันเล็กมันแม่เอามาเสียบไว้กั้นไว้เนี่ยมัน
แม่นบอก มันเอาเล็กที่เขาเสียบอันนี้ไว้เดี๋ยวนี่
เออกะเล็กมันเอาไปนั่นเลยแม่เอาไปอันนี้แม่กระบูมันทอนจากอันนี้ไป
เขตแดน <laughs>
โอ
มีคนทำลายของแล้วค่ะทุกคน
้ ยกูเหลือใจเด้
<laughs> ดูพี่ค่ะ
อืม
หลานของคุณแม่เขานะคะ ดูค่ะ คุณ <laughs> พี่หักต้นกล้วย
อุ้ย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 
ต้นกล้วยก็หัก <laughs> โดนแล้วหนึ่งโฟกัสโดนหมายหัวแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วตามแนวเรียงยาวๆเลยเนาะ นี่นะคะ คุณพ่อก็จะจุดไฟเนาะ เอาไว้ไล่ยุงตอนกลางคืนให้งัวให้ควาย อืม
โอ้ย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 
ส่วนนู้นเขาก็
มันก็ไม่ดูหลานเลย
เขาก็เหลือนี่เหลือใจกับหลานสาวเขานะคะ ห้ามใครทำเด็ดขาดเด้อ แต่ขนมวุ้นจะไปเก็บผักกระจ้อนอีแม่ นี่ผักกระจ้อนเพื่อนเพื่อนผักกระจ้อน แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เอาไปกินแจวพี่น้องเอาไปกินกับกับแจว เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักให้คุณแม่กัน แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาดูปลูกผักนะคะ ปลูกผัก เปลี่ยนที่และเราเปลี่ยนที่ตลอดนะคะ
ทำไมทำไม
ไม่เคยปลูกซ้ำที่เดิมเลย
อันนี้ก็ปลูกได้ปีเดียวแล้ว
ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ภายในก็ปลูกไปได้
ทุกคนขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมดูโฆษณาให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ลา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 
นี่ไง